หลายคนนะครับพยายามที่จะใช้กฎแรงดึงดูดในการที่จะ ใช้ในการพัฒนาชีวิตพี่น้องครับ แต่มันมีคำหนึ่งก็คือว่าอยาก อยากมีเงินอยากรวยอยากสำเร็จ อยากได้โน่นอยากได้นี่ อยากมีชื่อเสียง อยากมีโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันเป็นแค่อยากไงเมื่อมันเป็นแค่อยากปุ๊บส่งออกไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยจักรวาลไม่เข้าใจควอนตัมไม่เข้าใจนะฮะมันแค่อยากเขาก็ส่งแค่อยากมาให้ แต่ว่าคีย์สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ มันต้องใช้คำว่าเป็น เป็น ฉันเป็นคนสำเร็จแล้ว ฉันเป็นคนมีเงินมีทองแล้ว ฉันเป็นคนที่เป็นนักขายอันดับหนึ่งนะครับ ฉันติดคุณวุฒินี้ ฉันมีเงินร้อยล้าน ฉันมีบ้านหลังใหญ่ ฉันมีรถคันงาม ฉันมีสุขภาพแข็งแรง แต่ไม่ใช่พูดออกไปนะครับ พูดเข้ามากับข้างในเราเนี่ย พูดกับหัว พูดกับจิต พูดกับตัวตน พูดกับทุกเซลล์ทุกอนุภาคของเรา ทุกเรียกว่าอิเล็กตรอนทุกอย่างเซลล์ของเราเนี่ย ให้มันรู้ว่าเราเป็น เราเป็นแล้ว เราสำเร็จแล้ว เราได้แล้ว เราเป็นแล้ว เราสำเร็จแล้ว เราได้แล้ว นี่ครับคือการตอกย้ำ มันถึงจะส่งคลื่นพลังงานออกไปแบบความถี่สูง ดึงดูดสิ่งที่เราเป็นเรามีเราได้ เราต้องเห็นทุกอย่างในหัว เราต้องเป็นทุกอย่างในตัวเราก่อน เราถึงจะสะท้อนออกมาสู่สังคมภายนอก กฎของแรงดึงดูด กฎของควอนตัม กฎของจักรวาลจึงจะทำงานได้ประสบความสำเร็จครับผม